สามวิธีรับมือภาษีย้อนหลัง ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ คุณคงปฏิเสธไม่ได้ว่าสรรพากรก็เป็นเหมือนเงาตามตัวที่ติดตามนักธุรกิจทุกคน แต่ถ้าคุณทำแบบนี้เอาไว้ มันจะช่วยให้คุณนะคะ สามารถรับมือกับทางกรมสรรพากรได้ ข้อหนึ่ง ถ้าวันนี้ค่ะคุณเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้ คุณควรจะต้องทำเรื่องของบัญชีรับบัญชีจ่าย เพราะว่าการทำแยกบัญชีรับจ่ายตรงนี้มันจะทำให้เราอะค่ะสามารถที่จะตอบสรรพากรได้ เวลาที่สรรพากรมาเช็คบิลย้อนหลัง เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ เวลาที่เข้ามาแล้วคุณไม่มีตรงนี้เลยอะคุณจะบอกได้ยังไงว่าอะไรคือรายจ่ายของคุณ เพราะมันจะเห็นเพียงแค่รายรับที่คุณรับเข้ามานะคะข้อสอง วันนี้คุณจำเป็นที่จะต้องไปตรวจสอบเรื่องของ statement เงินในบัญชีในการรับรายได้ของคุณ คุณควรจะไปคัด statement มา เพื่อจะได้รู้ว่าวันนี้สิ่งที่คุณค้าขายอ่ะคุณได้รับเงินมามากน้อยเท่าไหร่แล้ว และข้อสาม หลังจากที่คุณคัด statement มาเรียบร้อยแล้ว คุณก็ต้องมาดูว่า statement ในการฝั่งขารับของคุณเนี่ยมันถึงเกณฑ์ถูกนำส่งกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้วอย่าง โดยดูว่าในฝั่งขารับนะคะ ดูเป็นรายธนาคาร สมมติวันนี้คุณเปิดไปสัก ห้า ธนาคาร คุณก็ต้องไปคัด statement ทั้ง ห้า ธนาคารแล้วมาเช็คดูว่าไอ้ห้าธนาคารของคุณอ่ะมันมีธนาคารไหนบ้างที่ถูกนำส่งกรมสรรพากรไปแล้ว สมมุติคุณเปิดธนาคารสีฟ้า สีเขียว สีม่วง สีชมพู สีเหลือง คุณกระจายไป ห้า บัญชี คุณก็มาดูว่าวันเนี้ยธนาคารสีฟ้ามันถึงเกณฑ์ สามพัน ครั้งหรือเปล่า ถ้าไม่ถึง สามพัน ครั้งก็มาดูว่าในธนาคารสีฟ้ามันถึงเกณฑ์ สี่ร้อย ครั้งและเกิน สอง ล้านบาทขึ้นไปไหม ถ้าครบทั้งสององค์ประกอบ ธนาคารสีฟ้าก็นำส่งกรมสรรพากรไปเรียบร้อยแล้ว โดยคุณต้องเช็คทุกสีของธนาคารของคุณ สมมุติพอรวมๆแล้วธนาคารสีฟ้าของคุณคุณรับมาที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ ครั้ง ยอดรวมสัก ห้า ล้าน แสดงว่าไอ้สีฟ้าเนี่ยข้อมูลในปีภาษีคือ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมตรงนี้เขาส่งสรรพากรในมีนาของปีถัดไป ข้อมูลนี้เข้าไปสู่ในระบบของทางกรมสรรพากร สิบ ปีนะคะ สีฟ้าเสร็จคุณก็มาดูสีม่วงของคุณถึงไหมสีเขียวถึงไหมคือทุกสีที่คุณเปิดอะคุณมาเช็คตรงนี้ก่อน พอคุณเช็คแล้วคุณจะรู้ว่าอะไรบ้างที่วันนี้เขาสามารถนำข้อมูลตรงนี้ค่ะ มาใช้ตรวจสอบภาษีย้อนหลังคุณได้ และนี่ก็คือ สาม วิธีในการรับมือภาษีย้อนหลังนะคะ ถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะ และถ้าคุณไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆ สามารถติดตามได้ที่ เอส ไอ Tax Expert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆ เราจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะ จำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวล เพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ